นะครับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ เชิญเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงสู่แพท่าน้ำ
ไปนำไปลูกนำไป
ในปีพุทธศักราช2เจ้าหน้าที่ ประจำเทียนชนวนนะคะ
จากเจ้าหน้าที่นะครับ และใช้เทียนชนวนจุดที่ต้นเทียนที่ตั้งประดับไว้ครับ
โอ้สวยสีสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ล่ะ โอ้ปัง อันนี้ขนมปัง อ๋อเขามีปล่อยปลาแบบนี้ด้วยเหรอ ปลาปล่อย อันนี้พญานาคโอ้ยหัวพ่อก็มีลูกพญานาคในหัวพ่อ อันนี้อะไรลูก อันนี้ตัวนี้เขาเรียกอะไร อ๋อมีจระเข้ด้วย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อพระพิฆเนศ อันนี้พญานาคโอ้ อันนี้แนวไทยเนาะลูกเนาะ เราจะได้กินอะไรไหมน่ะ ฮะ
ค่อยช้าๆให้พ่อถ่ายวิดีโอ
ระวังนะลูกระวังลอง โอ้โหไปละสามอันใช่ปะ
นี่เราอยู่ด้วยกันค่ะ
มาน้อย
แล้ว ลอยเลยนะ
มาน้อย วันนี้มาทำอะไรคะลูก พ่อถ่าย
ลอยกระทง
ลอยกระธงเหรอ ที่ไหนเอ่ย ฮะ ที่ไหนคะ
บึงหัวทะเล
เหรอเหรอคะใกล้ๆบ้านใช่ไหมคะลูก ฮะใกล้ๆใกล้ๆบ้านใช่ไหมคะ